สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทีไข่ทีมันชาแนล นะครับทั่วโลกนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับนะก็ยินดีนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องทีไข่ทีมันชาแนลนะครับสาระน่ารู้ รอบบ้าน ทันเหตุการณ์นะครับต้องที่นี่ที่เดียวนะครับทีไข่ทีมันชาแนล <laughs> ความเคลื่อนไหวของทุกวันนะครับเราก็จะนำมาเสนอนะครับให้พวกเราได้รับรู้ ได้รับรู้ถ้าหากว่าท่านไม่มีโอกาสบางทีก็ท่านไม่ได้มีโอกาสติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวเนาะ นะครับก็มาดูได้ที่ช่องทีไข่ทีมันชาแนล นะผมเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับแน่นอนนะ วันนี้นะครับก็มีข่าวคราวที่มันจะเป็นอุทาหรณ์ นะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ นะเตือนเตือนสติ นะเพราะว่าคนเราผมบอกได้หลายครั้งนะครับบ่อยๆเลยนะครับผมจะเตือนเรื่องทุกวันนี้นะครับพวกเราต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง นะเพราะว่าความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย ช่วงนี้นะครับมันมีน้อย เนื่องจากว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่ก่อให้เกิดคน คนร้ายนะครับมากกว่าคนดีนะเริ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนสมัยโบราณโบราณนะ คนดีนะครับจะมากกว่าคนร้ายครับ แต่ในปัจจุบันนี้นะครับถ้ามองให้ชัดนะมองให้ดีเนี่ยนะครับคนร้ายจะมากกว่าคนดีนะครับ นะ มันจึงจำเป็นนะครับเราในฐานะเป็นสุจริตชนนะผู้ปฏิบัติตนชอบ นะไม่เบียดเบียนใครคิดดีทำดีอยู่แล้วนะ เราก็ไม่สามารถที่ไปเปลี่ยนแปลงคนร้ายพวกนั้นนะครับให้เป็นคนดีได้ในทันที ในเมื่อเขา เป็นคนร้ายโดยบางคนก็เป็นโดยสันดานครับ บางคนก็โดย สารเสพติด บางคนก็เป็นคนร้ายโดยความจำเป็น ในกรณีนี้นะครับอยากจะเล่าให้ฟังก็เห็นข่าวคราวนะครับที่เกิดขึ้น ข่าวในสื่อนั่นแหละนะครับในสื่อใหญ่หลายท่านอาจจะไม่ได้มีเวลาดู นะก็มีหนุ่มคนหนึ่งนะครับในข่าวนะครับผมขอไม่ขออนุญาตเอ่ยสถานที่และที่ก็เล่าเรื่องราวให้ฟังกันแล้วกัน นะก็อยู่ในในในเขตกรุงเทพนั่นแหละนะครับปริมณฑลนั่นแหละนะครับ ก็ไป ซื้อสินค้า นะขับรถไปขับรถยนต์ไปรถยี่ห้อ วีโว่นะโตโยต้า วีโว่นะ สีขาว ก็ไปก็จอดสตาร์ทรถไว้นะ สตาร์ทรถกุญแจก็เสียบไว้ที่รถใช่ไหม นะตัวเองก็ลงไปทำธุระ นะทำธุระ นะก็ว่าอยู่ใกล้ๆคงจะไม่มีปัญหาใช่ไหม นึกว่าอยู่ใกล้ๆจะไม่มีปัญหาก็จอดรถสตาร์ทเครื่องไว้ ทีนี้คนร้ายเขาก็เขาจ้องอยู่แล้วครับคนเขาจ้องอยู่แล้ว อืมเขาดูอยู่แล้ว นะ พอได้จังหวะนะมันก็มา เขาทำธุระอะไรครับเขาลงไปซื้อสินค้าซื้อของ ซื้อของเสร็จแล้วก็ซื้อสินค้าในร้านโชห่วยเสร็จแล้วก็ร้านสะดวกซื้อเสร็จ ก็ยังเดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวต่อตรงนี้แหละครับตรงรอก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับเป็นจังหวะที่ ไม่ได้ดูในรถนะไม่ได้หันมาดูรถอะสิ จริงๆมันก็เป็นความประมาทเลินเล่อนะ ประมาทจริงๆนะคนร้ายก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาเลยครับ มันมีคนให้สัญญาณแล้วล่ะผมว่านะ มันก็ต้องมีคนอยู่อยู่แถวนั้นแหละอีกสายของเขานะ นะมันจะดูอยู่แล้วว่าคนนี้มาคนเดียว นะมันลงรถมันสตาร์ทเครื่องไว้ประมาณเนี้ย มันจังหวะเหมาะเคราะห์ร้ายพอดีอ่ะ นะมันก็ขับซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมา ไอ้คนซ้อนก็ลงมาแล้วเปิดประตูสตาร์ทรถไปเลยเอ้ยขับรถไปเลย นะใครล่ะครับทีนี้ นะคนที่นั่นก็มีแต่ ก็ได้แต่ได้แต่ตะโกนตามรถนะนะ เขาขับรถไปแล้ว ตัวเองก็มัวแต่นั่น นะความสูญเสียนี่เกิดขึ้นจากความประมาทจริงๆ จะไปโทษคนอื่นก็ทนลำบากนะ เพราะว่าข่าวคราวเรื่องนี้นะครับเขาเรียก เขาเตือนกันตลอดนะครับเตือนกันตลอดในการใช้ยานพาหนะนะครับอย่าสตาร์ทเครื่องรถไว้น่าเดงไม่อยู่ นะลงไปทำธุระไม่ว่านานหรือไม่นานก็ตามนะ มอเตอร์ไซค์นี่เหมือนกันนะก็หายบ่อยนะเสียบกุญแจคาไว้นี่โอ้หายเรื่อยนะ ไอ้รถยนต์เนี่ยขนาดยังมีคนอยู่เขาจะดึงกระชากคนลงมาแล้วก็ขับแย่งขับไปเลยก็มี นะในกรณีนี้นี่ก็เป็นบทเรียนนะครับบทเรียนเตือนใจ นะเตือนใจพวกเราต้องเตือนใจต้องคิดไว้ตลอดนะลงจากรถกุญแจต้องอยู่กับเราครับ ไม่ว่าจะลงไปหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีก็ตาม นะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามต้องดับเครื่องแล้วก็เดินลงไปครับ ดับเครื่องแล้วถือกุญแจลงไปด้วย นะหรือถ้ามีคนอยู่ข้างในในอีกเรื่องนึงก็ยังพออนุโลมนะมีคนนั่งอยู่ข้างในก็เคยเห็นไหม สตาร์ทเครื่องไว้มีคนอยู่ข้างในนะครับ ผู้ร้ายนะครับผู้ร้ายมันขับรถไปเลยทั้งเด็กที่อยู่ในรถนะนะ นะมันขับไปเลยนะ นะทางที่ดีลงจากรถถ้าเราเราลงนะ ลงจากรถนะดับเครื่อง เปิดกระจกนะถ้ามีเด็กอยู่ก็เปิดกระจก เปิดกระจกให้อากาศเข้าแล้วก็ดับเครื่องถือกุญแจไปด้วยนะปลอดภัยที่สุด นะอย่าไปสตาร์ทเครื่องไว้แล้วก็ นั่นนะเสร็จทุกรายครับ นะรอดยาก นะผมเห็นข่าวนี้ผมก็นึกถึงเออเขาเตือนกันตลอดนะทำไมนะทำให้ทำไมมันเผลอเลอได้ ก็เสียใจนะครับแสดงความเสียใจกับคนที่สูญเสียทรัพย์นะครับ ก็มันเป็นเรื่องนะกล้องวงจรปิดนี่จับไว้ได้ครับจับภาพได้หมดแล้วแหละแต่ว่าโอ้ยกว่าจะได้รถคืนบางทีก็ไม่ได้นะ พอขโมยไปปุ๊บเนี่ยมันเหลือแต่ซากเลยนะรถนะนะมันจะเปลี่ยนแปลสภาพ นะไปปุ๊บเนี่ยมันถอดออกมานี่ นะมันไม่เหลือเลยนะนะมันไม่เหลือเลยครับ มันไม่เหลือร่องรอยเลยนะเข้าไปปุ๊บนี่ไม่นานนะครับ นะมีการผ่าซากรถนะ ขบวนการนี่เขามีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ผมเห็นข่าวแล้วมันก็ไม่รู้จะโทษใครดีอ่ะนะก็โทษโทษเจ้าของที่ประมาทกันแล้วกันแต่ว่าก็เห็นใจครับก็เห็นใจ นะก็หวังว่านะครับคงจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับใครก็ตามนะครับ นะที่ใช้ยานพาหนะไปในที่สาธารณะหรือว่าโดยเฉพาะไปที่เปลี่ยวหรือไปที่ไหนก็ตามแม้แต่ แวะเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน จอดรถไว้นี่อย่านะครับอย่าประมาทอย่าสตาร์ทเครื่องเสียบกุญแจไว้นะเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวออกมาเนี่ยคุณอาจจะได้เดินกลับบ้านนะ อืมดับเครื่องเลยครับหนึ่งนาทีสองนาทีก็ตามนะจำไว้เลยจำไว้เลยมีหลายคนนะเข้าใจผิด นะหลายคนเข้าใจผิดบอกว่ารถวิ่งไม่ไปเนี่ยต้องสตาร์ทเครื่องไว้ นะ ไม่งั้นมันจะเกิดนั่นเกิดนี่ก็ว่ากันไปอ่ะ นะ ดับเลยครับมันจะเป็นอะไรมันเป็นไป เพื่ <laughs> อความปลอดภัยเรา <laughs> เออนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ จะฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับนะเดี๋ยวมันก็จะได้ส่ง มันไม่ได้ส่งกุญแจเลยทีครับไม่มีอะไรเลยเขาไปหมด นะมีทั้งกุญแจอะไรก็เขาไปหมดแล้วของอยู่ในรถของมีค่าในรถหายหมดแหละแน่นอน นะมันสูญเสียหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสติเตือนใจนะครับ ก็ฝากไว้นะครับเป็นข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่องที่ใครที่มันชาแนลคงจะไม่เกิดการสูญเสียขึ้นอีกนะครับด้วยความปรารถนาดีจากที่ใครที่มันชาแนลครับสวัสดีครับ